เกียรติ
จะได้รู้เบื้องหลัง
และเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพเริ่ม 4 โมงเย็นพฤหัสบดีที่ 6 สิงหาคมนี้ ณ หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์
19:22 นาทีต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศ ทางการกรีซเรียกร้องให้สหภาพยุโรปร่างแผนสำรองเพื่อตุรกีผิดสัญญาข้อตกลงเรื่องผู้อพยพ นายยานิส มูซาลาส รัฐมนตรีตรวจคนเข้าเมืองของกรีซเรียกร้องไปยังสหภาพยุโรปหรือ EU ให้ร่างแผนสำรองเพื่อกรณีตุรกีทำผิดสัญญาข้อตกลงผู้อพยพระหว่าง EU กับตุรกี นายมูซาลาสกล่าวว่ารัฐบาลกรีซมีความเป็นห่วงประเด็นดังกล่าวและต้องการแผนสำรองเนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างตุรกีกับกลุ่มประเทศตะวันตกเริ่มถดถอยลงเนื่องจากการวิพากษ์วิจารณ์การดำเนินการกวาดล้างครั้งใหญ่ของประธานาธิบดีเรเจป ไตยิป แอร์ดวนของตุรกีหลังความพยายามก่อรัฐประหารล้มเหลว และรัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีกล่าวว่ารัฐบาลตุรกีอาจถอนตัวออกจากข้อตกลงผู้อพยพกับ EU หากไม่ได้รับการยกเว้นวีซ่าต่อพลเรือนตุรกีที่จะเดินทางไปยุโรปภายในเดือนตุลาคมนี้ ทางด้านนายฟรังก์ วัลเทอร์ ชนายไมเลอร์รัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมนีกล่าวตอบโต้การข่มขู่ของตุรกีว่าเป็นสิ่งไร้สาระและตุรกีต้องทำตามคำมั่นที่ได้ให้ไว้ในข้อตกลงโดยการรับผู้อพยพกลับจากกรีซเพื่อแลกกับเงินช่วยเหลือและการยกเว้นวีซ่า ตำรวจน้ำฝรั่งเศสเพิ่มหน่วยลาดตระเวนคุ้มกันเรือเฟอร์รี่ทั้งไปและกลับจากอังกฤษเพื่อเฝ้าระวังการก่อการร้ายโฆษกตำรวจน้ำฝรั่งเศสกล่าววันนี้ว่าได้มีการเสริมหน่วยลาดตระเวนทางทะเลสำหรับคุ้มกันผู้โดยสารเรือเฟอร์รี่ขาไปและขากลับจากประเทศอังกฤษเพื่อเพิ่มความปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุโจมตีหลายครั้งจากฝีมือกลุ่มนักรบจิฮัดในประเทศฝรั่งเศสเมื่อเดือนที่แล้วเรือโทปีแอร์โจอาคิม อองโตนาโฆษกตำรวจน้ำฝรั่งเศสกล่าวว่าหน่วยลาดตระเวนถาวรได้เริ่มคุ้มกันเรือเฟอร์รี่ขาไปและขากลับจากอังกฤษตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วโดยการลาดตระเวนจะเป็นการสุ่มแต่จะทำเป็นประจำ เพื่อรักษาความปลอดภัยของเรือต่างๆ